ไปฟาร์มกันดีกว่า
สวยเนาะ เนี่ยเหมือนอยู่ อเมริกาเลย
เคยไปเหรอ
เคยดูในทีวี ถ้าคุณคิดว่ามาผิดคุณมาถูก
ตอนนี้ถึงแล้วตาวีฟาร์ม
อยู่ที่ไหน
เขาใหญ่
เขาใหญ่ นี่เราวับมาเขาใหญ่เลยเหรอ
ไม่ได้วาร์ปมากูขับรถมา
โอ้ยหิวเลยอ่ะกินข้าวกันไหม
ว่าจะมาดูว่าฟาร์มออร์แกนิกเขาทำยังไงแต่พอผ่านมาดูก็ แห้งแล้งเหมือนกัน
แห้งแล้งเหมือนกันน่าจะทำด้วยกันได้ เขามากินข้าว
ดูแบบร้านอาหาร สไตล์แบบบ้านๆนี่วิธีการ ปลูก มะเขือเทศสีเหลือง แล้วก็มะเขือเทศช็อกโกแลต ภาษาอังกฤษว่าไงมะเขือเทศสีเหลือง
Yellow
แล้วถ้าเกิด สีช็อกโกแลตล่ะ
ช็อกโกแลต
มาเรามาดูแปลงผักสลัด
เหรอ
ใช่
อ๋อที่เขาลง YouTube
ใช่
สอนการปลูก ผักสลัด
นี่รู้สึกว่าเขาจะเอาโรสแมรี่แซม
สวยเนาะ กาแฟไปสั่งกาแฟ ที่ร้านอาหาร
ร้านกาแฟที่เป็นแบบ คลาสสิกอ่ะดูแบบมินิมอลมินิมอลสไตล์แบบ
สวย
บ้านๆพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย นี่สวยนะเนี่ย แล้วข้างในร้านอะไร
ที่นั่ง
ที่นั่งสำหรับมากินกาแฟเหรอ
หืม
สำหรับมากินกาแฟเหรอ
กินข้าว เออร้านกาแฟนี่
ก็ว่างเยอะอยู่นะ ไปดิ
คืออะไร
Signature
รู้ได้ไง
ก็นี่ตาวี Coffee เอาตาวี Coffee แก้วหนึ่ง
ถ้าเราจะทำแบบเนี้ย
จะพอกินเหรอ
ไม่เอาทางเดินเนี่ย
อ๋อทางเดิน
ไม่ได้กินไม่ได้ปวก มัน
นึกว่าจะทำสลัด
ใครจะทำอะไรใครเป็นคนทำเนี่ย
มันต้องตอกเสารองรับ แล้วก็ต้องให้ช่างทำสิ
มันแค่ปูนสำเร็จเองดูสิ ปูนสำเร็จ เขาใช้ปูนสำเร็จ
เออก็ตอก
แปลงผักเนี่ยแปลงผักเลย
แปลงผักไม่น่า จะมีสไตล์นะ ตัว L
หก
1 2 3 4เข้าหากัน
หก
ตัว6
เขาใช้เป็นแบบหกแถว
มันจะร้อนนะ
แล้วเขาก็จะติดสปริงเกิลอยู่ที่ตรงนี้ เขาจะติดสปริงเกิลอยู่ตรงนี้พอเสร็จปุ๊บก็เปิดน้ำฉ่ำๆไม่ต้องเดินรถ
โอ้เยอะเหมือนกันนะสปริงเกิลเนี่ย1 2 3 4
ก็กระจายทุกจุดไง ที่นี่เขาเจ้าของเนี่ยจากที่เคยดูในคลิปเขาเนี่ยเขา จะเลี้ยง ไส้เดือนอยู่ตรงนี้เลย
นะ
ในนี้เลยเขาบอกว่า ไส้เดือนไม่หนีหรอก เพราะอาหารน่ะมันมีอยู่เต็มเลย ไส้เดือนมันจะหนีไปไหนล่ะก็ในเมื่ออาหารมันยังอยู่อ่ะ
อะไรคืออาหารของไส้เดือน
ก็พวก ซากอาหารต่างๆไง ใช่ พวกอาหารพวก ขยะไม่ได้ขยะแบบ อะไรพวกนี้นะก็เป็นเศษอาหารอ่ะ
เขาจะมาไว้ในนี้เหรอ
ใช่ใช่เวลาเขาทีหนึ่งเขาก็จะ หมักทีหนึ่งบำรุงทีหนึ่ง
แหละ ไม่เฉีย
ก็จะกางสแลน ได้อยู่
ตอนนั้นเขาปลูกอะไร
แล้วนี่ก็คือ
กาแฟนี้คือ
กาแฟ signature
วีคอฟฟี่ มันไม่มีมัน
ธรรมดาหน้าร้อนอย่างนี้แหละ อากาศก็ร้อนไม่ธรรมดา
น้ำแข็งไปก็เย็น
หืม
กินน้ำแข็งไปก็พอช่วยได้อยู่
Swear I will be better than I was. I thought that I was special. We will be together, but I've never been so wrong. Tell me, was it worth it? My heavy heart is broken, but now you're telling me that yours is open. Anyway, baby, it's too much.
มีหลายโซนมาก
And I feel just like a foolish.
ซุปผักแคล สายสุขภาพ healthy อย่างคุณกุ้งเนี่ยชอบเลยใช่ไหมเนี่ย เอาอะไร น้ำผักรวมน้ำผักรวม
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยจนพูดไม่ได้เลยเหรอ
อันนี้ช็อกโกแลต
ไม่ใช่มะเขือเทศเหรอ
มะเขือเทศด้วยแหละแต่ว่าเป็นพันธุ์
เออ
อืมอร่อย
ก็เป็นน้ำสลัด นี่แน่เป็นทรงตัวเขา
อืม หัวเขาอบขนม
อันนี้เขา ปรับปรุง
เข้าไม่ได้มั้ง ใช่ไหม
อันนี้ปรับปรุงพื้นที่
ฟาร์มก็เข้าไม่ได้มั้ง
ไม่ใช่ปรับปรุงดิน ไม่ได้หนูโซนออร์แกนิกเขาอยู่นู่น
อืม
เราก็
ไม่มีอะไร
เสร็จสิ้นภารกิจ ของ ไร่ตาวีฟาร์ม
ลงทางร้านนะ แนว
โชว์ร้านอาหารมากกว่าถือว่าออกแบบได้ดูดีแล้วก็ อร่อยกาแฟนะข้าวไม่ได้กินเพราะเพิ่งบ่าย 3อัดไปเยอะ
ไปต่อปะ
ไป ดูว่าจะไปไหนต่อกัน ตอนนี้เราอยู่เขาใหญ่นะครับ ไม่ใช่นครนายก โรงแรมยังไม่เสร็จ
You're so perfect.
เราจะเรียกว่าวาร์ปเวิร์บ
You got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all
อยู่หลังเขา
say I'm okay, but I'm not. No, I can't help it. I'm so jealous of you taking that place in his heart. It should be me, but it's not. Wish I could care less, but I'm so jealous of you.
เราจะมาดูการออกแบบโรงแรมของเขาว่าเป็นแบบไหน เป็นโรงแรมที่ธรรมชาติ แล้วก็ง่ายๆ ชื่อ Adoor Hotel ถนนสองเลนธรรมดากับหลังเขา อากาศดี เย็น ยังเย็นอยู่นะ ยังเย็นอยู่ เสียอย่างเดียว ที่นี่เริ่มเผา แล้วเมื่อคืนนี่คือควันเยอะอยู่
About you, you're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I try to make it all stop. Say I'm okay, but I'm not. No, I can't help it. I'm so jealous of you taking that place in his heart. It should be me, but it's not. Wish I could care less, but I'm so
เฮ้ย ออกมาตามหาแล้ว สงสัยกูจะหายไปนาน
กินกาแฟได้แล้วเหรอ
จ้ะ เขาเรียกไปแล้ว
เขาเรียกแล้วเหรอแล้วมานั่งรอเหรอ
มันก็ ใช่มานั่งรอ
โอ้มาชัดอะไรขนาดนั้น
น้อง น้องเขาก็เลยเกรงใจ ให้มากินข้าวได้เลย เลยบอกเอากาแฟก่อน นี่อาหารเช้า ข้าวฟ่าง
Swear I will be better than I was. I thought that I was special. We will be together, but I've never been so wrong. Tell me, was it worth it? My heavy heart is broken, but now you're telling me that yours have opened. Anyway, baby, it's too much, and I feel just like a foolish. I have done stupid loser. I'm low, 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 low. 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 Swear I will be better than I was. I thought that I was special. We will be together, but I've never been so wrong. Tell me, was it worth it? My heavy heart is broken, but now you're telling me that yours have opened. Anyway, baby, it's too much, and I feel just like a foolish. I have done stupid loser.
และตอนนี้เราก็กำลังเช็คเอาท์กลับกัน แต่ระหว่างที่จะกลับแน่นอนต้องดูงาน ก็ยังไม่รู้ว่า <coughs> จะไปที่ไหน เหมือนคุณกุ้งเขาบอกว่าเขาได้ฟาร์มแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนแต่ที่ก็คือที่ที่มันอยากไปแหละ ไม่ได้อยากดูงานอะไรหรอก ไม่อยากไปเที่ยว เอาดูงานเป็นข้ออ้าง ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปที่ไหนกัน
อ้าวไปถ่ายอะไรอะ
เสร็จแล้วเหรอ
ได้แล้ว
ไม่ถามอะไรสักคำเลยเหรอ
เขาไปเช็คห้องแล้วบอกห้องเรียบร้อยดี
ไปตอนไหนวะ
เมื่อกี้เขาเดินไปแล้ว
ก็ฉันก็ขับมาก็ไม่เห็นได้อะไรเลย ช่างเถอะไปไหนกันต่อเนี่ย เดี๋ยวกำลังจะจับ GPS กัน แล้วเดี๋ยวรอดูว่า ไปที่ไหนสุดท้ายแล้วจะโผล่ อะไรยังไง เดี๋ยวรอดูเขาแล้วกันเพราะเขาต้นสดเสมอ โอเคบาย หนูมาทำอะไร
มาหาตังค์จ้ะ
เอาเท่าไหร่
3,500
มาทำอะไร
เอากลับบ้าน
เอ้าหนูมาจากไหนเนี่ย
มาจากในเมือง
เมืองไหน
จากกทม
เอ้าแล้วหนูมาอยู่ที่สวนนี้ได้ยังไงเนี่ย
โดนเจ้าของสวนมันหลอกมาค่ะ
เอ้า หลอกมา
ใช่ค่ะ
แล้วหนูต้องการจะกลับบ้าน สรุปแล้วหนูจะเอาเท่าไหร่
3,500
พอไหม
พอค่ะ
ไม่กูเนี่ยจะพอไหมให้มึงเนี่ยกูจะพอไหม แค่นี้นะ
กูจะบอกให้มึงเลย